ความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ จับหลักตัวนี้ให้แม่นๆนะ ความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ และสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา งั้นงานมันมีสองงาน งานหนึ่งทำจิตให้สงบนะ งานหนึ่ง ใช้จิต ที่ตั้งมั่นไปเจริญปัญญา สังเกตตรงนี้จะมีศัพท์อยู่ที่แตกต่างกัน จิตที่สงบเนี่ยเป็นแบบหนึ่งนะ จิตที่ตั้งมั่นเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ถ้าเราไปดู พจนานุกรมดูตำรับตำราเนี่ยสมาธิจริงๆไม่ได้แปลว่าสงบนะ สมาธิไม่ได้แปลว่าสงบ สมาธิคือความตั้งมั่นของจิต ความตั้งมั่นของจิตเนี่ยครูบาอาจารย์วัดป่านะท่านเรียกจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยว่าจิตผู้รู้ ไม่ใช่ผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่ง